เราจะมาพูดถึงการใช้งาน Automation ใน Home Assistant กันนะครับ Automation คือการทำงานตามเงื่อนไขที่เราได้กำหนดเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว โดยเริ่มในหน้าแดชบอร์ด ให้เราเข้าไปที่ Setting แล้วไปที่ Automation and Scene แล้วคลิกเข้าไปนะครับ ในหน้านี้จะเห็นได้ว่าผมได้กำหนด Automation เอาไว้อยู่แล้วจำนวน 7 รายการนะครับ อย่างรายการแรกเมื่อออกจากบ้าน ผมสั่งให้มันปิดอุปกรณ์ในห้องนอนทั้งหมดครับ รายการอื่นๆส่วนใหญ่จะเป็นการควบคุมจากสวิตช์สีแก๊สครับ โดยหากเราปิดสวิตช์ใดสวิตช์หนึ่งตามที่เรากำหนด ก็จะควบคุมการทำงานของปลั๊กที่ต้องการให้เปิดหรือปิดได้ครับ ส่วนแถบอื่นๆอย่าง Scene Script และ Blueprint ผมยังไม่ได้ใช้งานในส่วนนี้ครับ กลับมาที่ Automation กันนะครับ ลองเข้ามาดูในรายการแรกกันครับ เมื่อออกจากบ้าน ผมสั่งให้มันปิดอุปกรณ์ในห้องนอนทั้งหมดครับ โดยผมกำหนด trigger ให้ตรวจจับว่า ผมออกมาจากบ้านหรือออกมาจากโซนบ้านหรือเปล่า ที่ Entity with Location SM-S908E คือรหัสรุ่นโทรศัพท์ของผมเองครับ ที่ได้ติดตั้งแอป Home Assistant เอาไว้แล้ว ลงมาจะเป็นโซน ผมได้กำหนดเป็นชื่อบ้านของผม คือคลอง3โฮมครับ ที่ Event ผมเลือกสถานะ Leave คือไม่อยู่บ้าน ส่วน Condition เป็นเงื่อนไขอื่นๆที่ผมไม่ได้ใส่เอาไว้ครับ ในส่วนของ Action จะเป็นการกำหนดว่า ถ้าตรงตามเงื่อนไขข้างบน จะสั่งให้ Automation ทำอะไรต่อ ที่ผมกำหนดไว้จะเป็น Turn off bedroom plug Turn off TV plug Active Scene Scene จุด PIDMAAN อันนี้จะเป็นซีนในการปิดผ้าม่านทั้งหมดจากแอป Smart Light ที่ถูกดึงขึ้นมาใช้งานครับ ต่อมาจะเป็น Turn off ไฟห้องนอน Turn off ไฟนอกห้องนอน ใน Action ก็จะเป็นไปตามนี้ครับ ผมขอยกตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ โดยผมจะกำหนดว่า ถ้าสวิตช์ปลั๊กห้องนอนปิด จะเท่ากับ สวิตช์ไฟห้องนอนปิด ปลั๊กไฟห้องนอนปิด ปลั๊กไฟทีวีปิดนะครับ ที่หัวข้อ Trigger ในส่วนของ Device ผมเลือกเป็น Bedroom Switch 4 แก๊ก ลงมาในส่วนของ Trigger ผมเลือกเป็นปลั๊กห้องนอน Turn Off ไว้นะครับ แต่เราสามารถเลือกสถานะอื่นๆได้ตามรายการที่ขึ้นมาครับ ในส่วนของ Condition ขอข้ามไปนะครับ มาในส่วนของ Action ที่กำหนดไว้ก็คือ Turn off Bedroom Plug นะครับ Device ที่ผมเลือกเป็น Bedroom Plug Action คือจะให้มันทำอะไรนะครับ เช่น On หรือ Toggle สลับการทำงาน หรือจะ Off ปิดไปเลยก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็น Off ครับ ในส่วนอื่นๆก็เลือกเหมือนกันครับ ตามแต่ที่เราจะควบคุมอุปกรณ์อะไร ถ้าตรงเงื่อนไขตามที่เรากำหนด จะสั่งงานให้อุปกรณ์อะไรทำอะไรตามที่เรากำหนดไว้ครับ ต่อไปผมจะสาธิตการทำงานของ Automation จากอุปกรณ์จริงให้ดูกันนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การสาธิต Automation นะครับ ผมขอสาธิตแอป Home Assistant บนมือถือกันสักนิดหน่อยนะครับ โดยที่หน้าแอปจะแสดงตามที่เราได้สร้างเอาไว้เหมือนบนหน้าเว็บเบราว์เซอร์ในคอมพิวเตอร์เลยนะครับ โดยจะแสดงเรียงลงมาตามแนวตั้งครับ ตามตัวอย่างนี้เลยครับ เราสามารถดูกล้องได้เลยจากหน้านี้ครับ และยังสามารถควบคุมกล้อง เช่นหมุนซ้าย หมุนขวา ผมสามารถ control จากหน้าจอโทรศัพท์มือถือได้เลยครับ ตัวอย่างการควบคุมกล้องนะครับ เช่นทางขวา ครับ ช้าหน่อยนะครับ เพราะใช้อินเทอร์เน็ตจากโทรศัพท์ ไปทางซ้ายครับ หรือจะปิดกล้องไปเลยก็ได้นะครับ โอเคครับ ปิดกล้องเรียบร้อย ถัดลงมาจะเป็นในส่วนของห้องนอนนะครับ จะมีติดตั้งเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิไว้นะครับ เป็นตัวมี่มินินะครับ ลงมาจะเป็นในส่วนของควบคุมผ้าม่านครับ ลงมาอีกก็จะเป็นตัวควบคุมสวิตช์และปลั๊ก controller ครับ จะมีในส่วนของควบคุมระบบไฟฟ้าในห้องนะครับ เช่นไฟแสงสว่างและพวกปลั๊กนะครับ ลงมาจะเป็น Workroom นะครับ ที่มีการติดตั้งตัว THT11 Sensor ไว้นะครับสำหรับดูอุณหภูมิและความชื้นครับ เรามาดูวิดีโอของอุปกรณ์จริง ประกอบการทดสอบการควบคุมสวิตช์และปลั๊กผ่านแอปบนมือถือกันครับ ในวิดีโอนะครับ ขวามือด้านบนจะเป็นสวิตช์สี่แก๊งนะครับ หรือจะเรียกสี่แก๊กก็ได้นะครับ ตามสะดวก ในวิดีโอผมจะซูมเข้าไปให้ดูกันนะครับ และผมจะขึ้นภาพหน้าจอของมือถือเอาไว้ทางด้านขวามือครับ สวิตช์สี่แก๊งจะมีไฟ LED อยู่2สีนะครับ คือสีแดงและสีน้ำเงิน สีแดงจะเป็นสถานะปิดครับ ส่วนสีน้ำเงินจะเป็นสถานะเปิด มาดูที่ตำแหน่งของแต่ละปุ่มกันครับ ที่แถวบน ปุ่มแรกด้านซ้ายสำหรับเปิดไฟนอกห้องนอนชั้น2 ถัดมาที่ปุ่มขวาสำหรับเปิดสวิตช์ไฟแสงสว่างในห้องนอนครับ ที่แถวล่างมากนะครับ ปุ่มด้านล่างซ้ายเป็นปลั๊กไฟห้องนอนครับ ส่วนด้านขวาเป็นปลั๊กทีวีและเครื่องเสียงครับ ลงมาในส่วนของ smart plug บ้างนะครับ ในส่วนของ smart plug ของ Tapo ที่ผมใช้อยู่จะมีด้วยกัน2ตัวนะครับ ในวิดีโอที่ผมย้ายมาติดตั้งไว้ตรงนี้ เพื่อให้ง่ายต่อการสาธิตสำหรับวิดีโอนี้ครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ โดยตัวด้านขวาจะแทนปลั๊กไฟห้องนอนนะครับ ส่วนตัวด้านซ้ายจะแทนปลั๊กทีวีและเครื่องเสียงครับ ต่อไปผมจะสาธิตการควบคุมผ่านแอป Home Assistant บนมือถือนะครับ มาดูที่แอปบนมือถือครับ ในส่วนของ Switch and Plug Controller ครับ จะเห็นว่าตอนนี้ไฟสถานะของห้องนอนและปลั๊กห้องนอนเปิดอยู่นะครับ ผมจะลองปิดไฟแสงสว่างให้ดูนะครับ จะเห็นว่าไฟแสงสว่างในห้องนอนปิดแล้วนะครับ ต่อไปจะลองเปิดปลั๊กทีวีเครื่องเสียงดูครับ ปลั๊กไฟทีวีเครื่องเสียงออนขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนไฟนอกห้องผมคงจะกดให้ดูไม่ได้นะครับ เพราะมันอยู่นอกห้องและเป็นตอนกลางวันครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟแสงสว่างในห้องนอนดูนะครับ โอเคครับ ไฟแสงสว่างในห้องนอนติดแล้วนะครับ ต่อไปผมจะปิดปลั๊กทีวีเครื่องเสียงครับ ครับปิดไปแล้วนะครับ ถัดไปผมจะมาสาธิตการทำงานของ Automation ที่ผมได้กำหนดไว้นะครับ ผมกำหนดการควบคุมอุปกรณ์ผ้าม่าน ไฟแสงสว่างและปลั๊กไฟภายในห้องนอนไว้ครับ และกำหนดไว้ว่าถ้าผมปิดปลั๊กไฟห้องนอน ไฟห้องนอนก็จะทำการปิดไปด้วยนะครับ ในกรณีที่ผมกลับมาที่ห้อง เมื่อผมเปิดไฟห้องนอน ปลั๊กไฟห้องนอนก็จะทำการเปิดด้วยครับ ในคลิปนี้เป็นการใช้งานจากมือถือนะครับ ยังมีอีกคลิปหนึ่งที่ผมจะใช้งานผ่านสวิตช์4แก๊งนะครับ แล้วก็ควบคุมผ้าม่านให้ชมกันครับ สวัสดีครับ สาธิตการใช้ Automation นะครับ เมื่อผมเข้าห้องมานะครับ ผมเปิดเพียงแค่ไฟแสงสว่างภายในห้องนะครับ ตัวปลั๊กก็จะเปิดไปด้วยนะครับ เห็นว่าไฟ LED ก็จะติดนะครับ ตัวปลั๊กไฟห้องนอนก็จะติดไปด้วยนะครับ ต่อไปผมจะทดลองเปิดผ้าม่านทิ้งไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ โอเคครับ สมมุติว่า ผมจะออกจากห้องนะครับ ผมปิดแค่ปลั๊กไฟห้องนอนจากสวิตช์4แก๊กเท่านั้นนะครับ ไฟแสงสว่างในห้องและผ้าม่านจะปิดลงนะครับ ไฟห้องดับแล้วนะครับ ไฟแสงสว่างปิดแล้วนะครับและผ้าม่านกำลังปิดลงครับ
ผมขอจบ Automation เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ